มาดูนะคะ จากที่เรา เรียนในเรื่องของการประมาณแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูนะคะ การประมาณก็จะมีการใช้สัญลักษณ์นะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของการประมาณจะคล้ายๆเครื่องหมายเท่ากับนะลูกนะแต่ไม่เหมือนกันนะคะ แบบนี้นะ เวลาเราเขียนนะคะ สัญลักษณ์ของการประมาณก็จะใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เราสามารถใช้สัญลักษณ์แทนการประมาณค่าได้นะคะ เอาตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นนี่ ค่าจำนวนเต็ม 10 ของ 52 นะคะ ประมาณ ได้เท่าไหร่คะ ก็คือมีค่าประมาณเป็น 50 ใช่ไหม เพราะจำนวนเต็ม 10 เราขีดเส้นใต้หลัก 10 วงกลมหลักหน่วย 2 นี่ปัดทิ้งนะคะ ก็จะประมาณ 50 นี่คือใช้สัญลักษณ์นะคะ เป็นการประมาณนะคะ แทนค่าของการประมาณค่านะคะ 52 ประมาณค่าได้เท่ากับ 50 นะคะ 37 นะคะ ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็ม 10 ได้ประมาณ 40 นะคะ 45 ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็ม 10 ได้ประมาณ 50 ใช้สัญลักษณ์แทนการประมาณนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ จากที่เราทำข้อสอบกันไปยังมีหลายคนนะคะ ที่ทำไม่ถูกต้องและหลายคนแล้วนะคะที่ทำถูกต้องมากกว่าผิดนะคะ เอามาดูข้อที่ 1 ค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 ของ 86 หาค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 ครูบอกแล้วหาหลัก 10 ให้เจอ แล้ววงกลมหลักหน่วย หลักหน่วยเป็นเลข 5 6 7 8 9 เราจะต้องทด 1 ให้กับตัวที่อยู่ด้านหน้า แล้วตัวที่เราวงกลมก็จะต้องเปลี่ยนเป็น 0 8 บวก 1 ก็จะกลายเป็น 9 นี่ไง ค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 ครูบอกหลายครั้งมากแล้วนะคะ ว่าหลักหน่วยมันจะต้องเป็น 0 ถ้ามีหลัก 10 หลักร้อย หลักพันข้างหน้าเราก็จะต้องพิจารณาดูนะคะ ไม่ได้ตัดมันทิ้งไปไหนเลย ต่อไปค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 ของ 134 เขาให้หาค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 แต่ตรงนี้มันเป็นหลักร้อยก็จริงเราก็สามารถหาได้ เราก็หาหลัก 10 ให้เจอก่อนแล้ววงกลมหลักหน่วย เพราะว่าหาค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 ต้องพิจารณาหลักหน่วย หลักหน่วยเป็น 4 0 1 2 3 และ 4 เราไม่ต้องไปทดตัวหน้าเราเปลี่ยนมันเป็น 0 3 ไม่ได้รับการเพิ่มค่ามันก็เป็น 3 อยู่เหมือนเดิม 1 นี้มันก็เหมือนเดิมก็จะเป็น 130 เห็นไหมค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 หลักหน่วยจะเป็น 0 นะคะ คนที่ทำไม่ได้นักเรียนไม่ฟังเวลาคุณครูส่งคลิปไป ไม่อ่านในหนังสือนะคะ เพราะเราเรียนกันหลายรอบมากแล้ว ต่อไปข้อที่ 3 ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยหาหลักร้อยให้เจอแล้ววงกลมหลัก 10 เพราะค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยให้เราพิจารณาหลัก 10 นะคะอันนี้เราใส่สัญลักษณ์ได้เลยประมาณ 90 นี่ใช้สัญลักษณ์นะคะ วันนี้เรารู้แล้วสัญลักษณ์นี้ เอาดู 6 นี้เอาไปไหน เอาไปไหนคะเปลี่ยนมันเป็น0 5นี้5 6 7 8และ9ต้องทด1 5นี้มันก็ต้องเป็น0 2บวกที่ทดอยู่1เป็น3ครูเคยบอกแล้วว่าค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยหลักหน่วยและหลักสิบเป็น0เสมอ นะคะต่อไปค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ439หาหลักร้อยให้เจอแล้ววงกลมหลัก10 9นี้เอาไปไหน ก็ต้องเปลี่ยนเป็น0 3นี้ต้องมาทดให้ตัวหน้าไหมไม่0 1 2 3และ4ไม่ต้องทดเปลี่ยนมันเป็น0 4ก็เหมือนเดิมนี่ก็คือ400นะคะต่อไปค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ 1,453 หาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยหาหลักร้อยให้เจอก่อนแล้ววงกลมหลัก10 3นี้เอาไปไหนเปลี่ยนเป็น0 5นี้ก็ใส่0ไว้ก่อนเลยแล้วมาพิจารณาทีนี้5 6 7 8และ9เราต้องทด1นะคะนักเรียนต้องขีดเส้นใต้แล้วต้องวงกลมไว้เลยจะได้ไม่มั่ว4บวกที่ทดอยู่1ก็เป็น5 1ข้างหน้าเหมือนเดิม นี่ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ 1,453 ก็คือประมาณ 1,500 นี่เราใส่สัญลักษณ์ไปเลย ต่อไปค่าประมาณจำนวนเต็มพันของ 3,456 หาค่าประมาณจำนวนเต็มพันให้เราพิจารณาหลักร้อยแต่เราหาหลักพันให้เจอก่อนขีดเส้นใต้หลักพันแล้ววงกลมหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบใส่เป็น0 4นี้ เราก็ใส่0ไว้ก่อนเลยทีนี้แล้วไปพิจารณามันว่าจะทดตัวหน้าหรือไม่ทด0 1 2 3และ4ไม่ต้องทดก็คงเป็น3เหมือนเดิมนี่ไงค่าประมาณจำนวนเต็มพันหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเป็น0เสมอ ต่อไปค่าประมาณจำนวนเต็มพันของ 2,570 หาหลักพันให้เจอแล้ววงกลมหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยใส่0ไว้เลย แล้วมาพิจารณาตัวที่เราวงกลมว่าจะทดหรือไม่ทด5นี้ตามเงื่อนไขต้องมาทด1 2บวกที่ทดอยู่1เป็น3ต่อไปค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่น หาค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นใส่เครื่องหมายมันก่อนสัญลักษณ์การประมาณค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นให้เราพิจารณาหลักพันแต่เราต้องหาหลักหมื่นให้เจอก่อนนี่ไหนหลักหมื่นขีดเส้นใต้หลักหมื่นแล้ววงกลมหลักพันหน่วยสิบร้อยพันจะต้องเป็น0ใส่ไว้ก่อนเลยแล้วมาดูซิหลักพันที่เราวงกลมว่าจะทดหรือไม่ทด4นี้เป็นยังไงคะตรงตามเงื่อนไข0 1 2 3และ4ปัดทิ้งไปเลยไม่ต้องไปเพิ่มค่า2ก็ยังเป็น2เหมือนเดิม ก็ได้แล้วนี่ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นของ 24,512 ก็จะได้ประมาณ 20,000 ใส่สัญลักษณ์นี่คือสัญลักษณ์ของการประมาณ ต่อไปค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของ 157,200 ประมาณเท่าไหร่ หาค่าประมาณจำนวนเต็มแสนให้เราพิจารณาหลักหมื่น เอาขีดเส้นใต้หลักแสน วงกลมหลักหมื่น หน่วย10ร้อยพันและหมื่นจะต้องเป็น0หน่วย10ร้อยพันหมื่นใส่ไว้เลยเป็น0ไว้ก่อนเลย แล้วมาดูตัวที่เราวงกลม 5 6 7 8 และ 9 จะต้องทด 1 ตัวหน้า 1 บวกที่ทดอยู่ 1 เป็น 2 ค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของ 157,200 ก็คือประมาณ 200,000 นะคะ ต่อไปค่าประมาณจำนวนเต็มล้านของ 2,745,600 หาค่าประมาณจำนวนเต็มล้านขีดเส้นใต้หลักล้านก่อน แล้วพิจารณาหลักแสน หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนนี้ต้องเป็นเลข0หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน แล้วมาพิจารณาหลักแสน7 5 6 7 8 และ 9 ต้องทด 1 ตัวข้างหน้า 2 บวกที่ทดอยู่ 1 เป็น 3นี่ได้เลย ค่าประมาณจำนวนเต็มล้านของ 2,745,600 ก็คือประมาณ 3 ล้าน นี่คือสิ่งที่เราทำในแบบทดสอบการเก็บคะแนนนะคะ คนที่ส่งมาครูให้คะแนนเลย คนที่ยังไม่ส่งนะคะ ไม่สนใจไม่ทำอะไรเลย ก็ไม่มีคะแนนนะคะ เอานักเรียนดูนะคะ ย้อนกลับไปดูครูส่งกลับส่วนตัวไปให้นะคะ ทุกคนที่คุณครูที่ส่งมาแล้วก็คุณครูตรวจไปแล้วนักเรียนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ